เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านเลยนะครับอยู่ๆวันหนึ่งทุกคนก็เริ่มนอนไม่หลับขนาดคนที่ป่วยเป็นเจ้าชายนิทราพวกเขาก็ยังตื่นขึ้นมาและไม่ว่าจะทำยังไงพวกเขาก็นอนไม่ได้อีกเลยถึงแม้แต่ละคนจะง่วงแค่ไหนก็ตามนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยพวกเขาก็พยายามหาคำตอบในเรื่องนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้าทุกคนบนโลกไม่ได้นอนติดต่อกันเกิน10วันถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกคนบนโลกก็จะตายกันหมดและสุดท้ายพวกเขาจะหาวิธีนอนหลับกันได้ไหมและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Awake ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่าจิว จิวก็ทำงานเป็นรปภ.อยู่ที่สถาบันวิจัยแห่งหนึ่งแต่ว่าอาชีพเสริมของเธอก็คือการขโมยยากระตุ้นประสาทออกมาพอขโมยออกมาได้เธอก็จะมาขายให้คนติดยาพวกนี้แล้วหลังจากที่จิวทำงานเสริมของเธอเสร็จเธอก็แวะมาหาลูกของเธอ2คนตอนนี้ลูกของเธอ2คนก็ไม่ได้อยู่ในความดูแลของเธอแต่ว่าคนที่ดูแลเด็ก2คนนี้ก็คือแม่สามีของเธอเองลูกสาวคนเล็กเธอก็มีชื่อว่ามาทิลดาส่วนคนโตก็มีชื่อว่าโนอาแล้ววันนี้แม่สามีก็ฝากให้จิวดูแลเด็กๆสักแป๊บหนึ่งถ้าเกิดว่าเธอทำธุระเสร็จก็ช่วยเอาเด็กๆมาส่งที่นี่ด้วยตอน1 ทุ่มและระหว่างที่เธอกำลังขับรถพาลูกๆไปที่บ้านอยู่ๆวิทยุก็ดับระบบไฟฟ้าในรถก็ไม่ทำงานมันก็ทำให้รถของเธอตอนนี้ทั้งเบรกทั้งเร่งความเร็วก็ทำไม่ได้สักอย่างหนึ่งไอ้รถคันอื่นเองก็ดูเหมือนว่าจะเสียการควบคุมเหมือนกันจากนั้นมันก็มีรถคันหนึ่งขับรถมาชนรถของเธอจนตกน้ำทั้งจิวแล้วก็พวกเด็กๆก็พยายามหนีออกมาจากรถแต่พอจิวกับโนอาว่ายน้ำขึ้นมาได้ทั้งสองคนก็เห็นว่าตำรวจกำลังปั๊มหัวใจมาทิลด้าอยู่โชคยังดีที่มาทิลด้าหมดสติไปแค่แป๊บเดียวตำรวจคนนี้เขาก็บอกว่าอยู่ๆมันก็เกิดไฟดับขึ้นทั้งเมืองวิทยุของเขาเองก็ติดต่อใครไม่ได้เลยตำรวจก็แนะนำว่าให้จิวไปเย็บแผลที่โรงพยาบาลก่อนดีกว่าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเดินไปแค่4ช่วงตึกก็ถึงละแล้วพอจิวมาที่โรงพยาบาลเพราะว่าจากเหตุการณ์ไฟดับมันก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นหลายจุดคนเจ็บเองก็ถูกส่งมาที่นี่เยอะเหมือนกันแล้วพอพยาบาลเห็นว่าทั้ง3คนไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากเธอก็เลยขอตัวไปดูแลคนไข้คนอื่นก่อนและส่วนคนในโรงพยาบาลพวกเขาก็คุยกันว่าบางทีอาจจะมีใครมาโจมตีพวกเราก็ได้ไม่แน่ว่ามันอาจจะเกิดสงครามขึ้นแล้วก็ได้ไม่งั้นไฟฟ้าทั้งเมืองจะดับหมดได้ไงขนาดในโรงพยาบาลเองก็ยังไฟดับเลยแล้วนอกจากเรื่องที่ไฟฟ้าดับมันก็ยังมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นมาอีกคนไข้ที่เคยโคม่าเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ๆพวกเขาก็ฟื้นขึ้นมาแล้วไม่ใช่แค่คนเดียวพวกเขาก็เป็นกันทั้งโรงพยาบาลคนไข้ที่ไม่เคยฟื้นขึ้นมาอยู่ๆพวกเขาก็ตื่นขึ้นมากันหมดตอนนี้ทุกคนก็ยังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นจากนั้นจิวเธอก็พาเด็กๆไปส่งก่อนแม่ผัวเธอก็บอกว่าให้จิวมาพักที่บ้านก่อนไหมอย่างน้อยก็ทำแผลให้มันเรียบร้อยก่อนทีนี้เธอก็เลยต้องเข้ามาในบ้านด้วยแม่ผัวก็บอกว่างั้นคืนนี้ให้นอนที่นี่ก่อนก็ได้ไหนๆรถมันก็คว่ำอยู่กลางทะเลสาบและเดินกลับบ้านก็คงไม่ไหวหรอกจิวก็โอเคเธอก็กล่าวว่าจะนอนอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งเพราะว่าตอน6 โมงเช้าเธอก็ต้องเข้าเวรไปทำงานอีกแต่พอจิวจะนอนเธอก็ง่วงนะแต่เธอนอนไม่หลับและตอนนี้มันก็ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวที่นอนไม่หลับเธอก็มองออกไปที่หน้าต่างก็เห็นว่าคนอื่นเขาก็ยังไม่หลับเหมือนกันและคนที่หลับได้ตามปกติตอนนี้ก็มีแค่คนเดียวก็คือมาทิลดาแล้วพอจิวไปหาโนอาเธอก็เห็นว่าลูกชายของเธอก็ยังไม่หลับเหมือนกัน โนอาเขาก็บอกว่าเขากำลังนั่งดูดาวตกอยู่แต่พอจิวดูมั่งเธอก็บอกว่ามันไม่ใช่ดาวตกแล้วไอ้ที่ตกอยู่เนี่ยมันคือดาวเทียมแล้วพอจิวนอนไม่หลับเธอก็มาปั่นจักรยานออกมาด้านนอกจิวก็ปั่นจักรยานมาเจอไอ้คนที่เธอขายยาให้พอดีด้วยความที่ตอนนี้คนในเมืองไม่มีใครนอนหลับเลยพวกวัยรุ่นพวกนี้ก็เลยออกมาปาร์ตี้กันทั้งคืนและเพื่อความสนุกพวกเขาก็ต้องการยาเพิ่มผู้ชายคนนี้เขาก็เลยขอร้องให้จิวเอายาเพิ่มมาให้หน่อยส่วนราคาเดี๋ยวเขาจะให้เป็น2เท่าจากนั้นจิวเธอก็เลยไปที่ศูนย์วิจัยเพื่อไปขโมยยาออกมาแล้วพอมาถึงศูนย์วิจัยก็ไม่เห็นว่าใครอยู่ที่นี่เลยสักคนเธอก็เลยจะใช้โอกาสนี้ไปขโมยยาออกมาแต่ว่ามันก็มีทหารคนหนึ่งเข้ามาที่ห้องนี้พอดีจิวก็บอกไปว่าเธอเองก็เป็นทหารเหมือนกันแต่ว่าเธอถูกปลดประจำการแล้วแน่นอนทหารคนนี้เขาก็ไม่เชื่อจากนั้นดรเมอร์ฟี่เธอก็เดินเข้ามาในห้องดรเมอร์ฟี่เธอก็ทำงานอยู่ที่นี่เธอก็เลยรู้จักกับจิวเธอก็บอกกับลูกน้องเธอว่าไม่เป็นไรหรอกคนนี้พวกเราเองแล้วพอเมอร์ฟี่เห็นว่าจิวเอายาออกมามากขนาดนี้แต่ว่าตอนนี้เธอก็ไม่อยากมาสนใจเรื่องนี้เพราะว่ามันมีเรื่องที่สำคัญกว่าแล้วที่เมอร์ฟี่มาที่นี่ก็เพราะว่าเธอก็พยายามรวบรวมข้อมูลเท่าที่จะหาได้จากศูนย์วิจัยข้อมูลส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอกสารทั้งนั้นเลยเพราะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างตอนนี้มันใช้งานไม่ได้จิวก็พยายามถามเมอร์ฟี่ว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เมอร์ฟี่เองก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราเองก็กำลังหาคำตอบอยู่และตอนนี้ทางรัฐบาลก็ได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการขึ้นมาเพื่อหาคำตอบเรื่องนี้โดยเฉพาะเมอร์ฟี่เธอก็อยากชวนจิวให้ไปที่นั่นด้วยกันเพราะเธอก็รู้เหมือนกันว่าจิวเองก็เป็นคนที่มีฝีมือจิวก็ไม่อยากไปเพราะว่าเธออยากดูแลลูกๆที่นี่ก่อนเมอร์ฟี่ก็เลยเอาที่ตั้งของศูนย์บัญชาการให้กับไบอันแทนแล้วพอดรเมอร์ฟี่เดินออกไปจากห้องจิวก็ถามไบอันว่าเมอร์ฟี่จะไปที่ศูนย์บัญชาการที่นั่นทำไมเธอเป็นแค่จิตแพทย์มันจะช่วยไฟติดขึ้นมาได้เหรอไบอันเขาก็บอกว่าเรื่องไฟฟ้ามันยังเรื่องเล็กไอ้เรื่องที่ใหญ่กว่าก็คือเรื่องคนเนี่ยแหละไอ้เรื่องไฟฟ้าถ้าเปลี่ยนสายไฟเพิ่มฟิวส์เข้าไปมันก็น่าจะแก้ไขได้แต่ว่าไอ้เรื่องคนเนี่ยมันยากกว่านั้นเยอะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครนอนหลับเลยสักคนหนึ่งถ้าเกิดว่าคนเราอดนอน48ชั่วโมงกระบวนการคิดวิเคราะห์จะเริ่มเพี้ยนแต่ถ้าอดนอน96ชั่วโมงก็จะเริ่มเห็นภาพหลอนแล้วก็เริ่มอ่อนแรงแล้วถ้าอดนอนมากกว่านั้นไปอีกอวัยวะภายในของแต่ละคนก็จะเริ่มล้มเหลวแต่ว่ายังไม่ตายที่เหลือก็รอแค่ให้หัวใจหยุดเต้นจากนั้นทุกคนก็จะตายกันหมดจิวก็ไม่เชื่อว่าทุกคนจะตายกันหมดเธอเองก็ยังเห็นบางคนที่ยังหลับได้อยู่เลยไบอันก็บอกว่าใช่ที่ศูนย์บัญชาการก็มีผู้หญิงแก่คนหนึ่งที่นอนหลับได้เหมือนกันจิวก็บอกว่าใช่ไงลูกสาวของเธอเองก็นอนหลับได้เหมือนกันแล้วนี่คุณรู้ไหมว่าพวกเขาตั้งศูนย์อันนี้ขึ้นมาเพราะอะไรก็เพราะว่าผู้หญิงชราที่นอนหลับได้แค่คนเดียวเนี่ยแหละพวกเขากำลังศึกษาเธออยู่ว่าทำไมเธอถึงนอนหลับได้แค่คนเดียวไบอันก็ถามว่าแน่ใจนะว่าลูกสาวคุณหลับจริงๆจิวก็บอกว่าแน่ใจแต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำมาครั้งหนึ่งไบอันก็แนะนำว่าให้กลับไปเช็คดูดีกว่าไหมเพราะว่าการทุกคนตอนนี้มีอยู่แค่2อย่างคือถ้าไม่ตื่นก็ตายแค่นั้นทีนี้จิวเธอก็ต้องรีบกลับบ้านไปเช็คอาการของมาทิลด้าเลยแต่พอปั่นจักรยานมาถึงบ้านเธอก็ไม่เห็นว่าลูกสาวของเธอมาที่นี่โนอาก็เดินมาบอกว่าย่าแค่พาน้องไปที่โบสถ์เองทีนี้จิวเธอก็ต้องไปรับตัวมาทิลด้าที่โบสถ์เพราะว่าจิวตอนนี้คิดว่าเธอต้องพาลูกสาวของเธอหนีออกมาก่อนถ้าเกิดว่ามีคนรู้ว่าลูกสาวของเธอหลับได้สนิทหน่วยงานรัฐบาลต้องมาจับตัวลูกสาวของเธอไปแแน่ๆโนอาก็สงสัยว่ามันยังมีรถที่ขับได้อีกเหรอจิวก็บอกว่ารถรุ่นเก่าที่ไม่มีระบบไฟฟ้าไงและด้วยความคาใจของไบอันเขาก็เลยตามจิวมาด้วยเขาก็ถามว่าตกลงว่าลูกสาวของจิวหลับได้จริงๆใช่ไหมจิวก็พยายามบอกว่าเธอเข้าใจผิดโนอาก็บอกว่าเข้าใจผิดอะไรเขาเนี่ยแหละคนปลุกน้องขึ้นมาเองท้อใจจริงๆลูกชายกูพูดซะชัดเลยแล้วพอตอนที่จิวกำลังเดินทางไปที่โบสถ์ตอนนี้ทุกคนในเมืองพวกเขาก็ต้องการยานอนหลับเพิ่มแล้วพอไม่ได้ตามที่ต้องการแต่ละคนก็เริ่มแสดงความก้าวร้าวออกมาและส่วนทางด้านคนที่มาโบสถ์ตอนนี้ด้วยความที่แต่ละคนไม่ได้นอนกันมาเลยพวกเขาก็เลยคิดว่านี่เป็นการลงโทษของพระเจ้าแน่ๆแล้วถ้าเกิดว่าพวกเราอยากรอดพ้นจากบาปทั้งหมดมันก็ต้องมีการตรึงกางเขนแบบพระเยซูทุกคนก็เริ่มคิดว่าคนที่เหมาะสมในการไถ่บาปครั้งนี้ที่สุดก็คือมาทิลดาเพราะว่าเธอเป็นคนเดียวที่หลับได้สนิทแล้วพอจิวเข้ามาที่โบสถ์เธอก็พยายามพาลูกสาวของเธอกลับแต่ว่าคนในโบสถ์ก็ไม่ยอมแม่อันก็พยายามอธิบายให้ทุกคนฟังว่าตอนนี้มาทิลดาเธอเป็นคนพิเศษก็จริงแต่ถ้าเกิดเธออยู่ที่นี่เธอช่วยใครไม่ได้หรอกและอีกอย่างหนึ่งในเมื่อพวกคุณไม่ได้นอนกันเกือบ24 ชั่วโมงตอนนี้สมองของคุณจะเริ่มบวมแต่กะโหลกของคุณยังหนาเท่าเดิมมันจะทำให้เกิดการบีบรัดเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นความคิดวิเคราะห์และการตัดสินใจของพวกคุณจะเริ่มแย่ลงแล้วถ้ายิ่งทำให้เลือดสูบฉีดมากเท่าไหร่ผลที่ได้มันก็ยิ่งแย่หนักกว่าเดิมอีกแล้วตอนนี้ทางรัฐบาลก็พยายามหานักวิทยาศาสตร์กับนักวิจัยมาช่วยงานนี้เพราะฉะนั้นทุกคนแค่ส่งตัวมาทิลด้ามาก็พอแล้วต่อให้ไบอันจะพูดขนาดนี้คนพวกนี้ก็ยังไม่ยอมอยู่ดีไบอันก็เลยบอกว่าถ้าไม่ส่งตัวมาให้ดีๆเดี๋ยวเขาจะไปตามพวกทหารมาที่นี่รับรองว่าคนพวกนั้นไม่ยอมมายืนคุยดีๆแบบเขาแน่แล้วพอพูดจบไบอันเขาก็โดนนายอำเภอยิงทันทีทีนี้ยายก็พามาทิลด้าวิ่งหนีไปอีกห้องหนึ่งทุกคนในโบสถ์ก็พยายามวิ่งตามไปจับมาทิลด้ามาแต่พอจิวเธอวิ่งตามมายายก็พยายามส่งซิกว่ามาทิลด้าไม่ได้อยู่ในห้องนี้ก่อนที่จะวิ่งมาข้างล่างเธอแอบเอามาทิลด้าไปซ่อนไว้ที่อื่นจากนั้นจิวก็เลยไปหามาทิลด้าด้านบนและตอนนี้นายอำเภอก็พยายามถามยายของมาทิลด้าว่าตอนนี้หลานคุณอยู่ที่ไหนบาทหลวงที่อยู่ที่นี่ก็พยายามเข้ามาห้ามให้ทุกคนใจเย็นก่อนและระหว่างที่ทั้ง3คนกำลังวิ่งหนีออกมาจากโบสถ์พวกเขาก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาแสดงว่าในโบสถ์ต้องมีคนโดนยิงอีกคนหนึ่งแน่ๆทั้ง3คนก็เลยรีบวิ่งหนีออกมาจากที่นั่นและพอจิวเห็นว่าวิ่งหนีมาได้ไกลแล้วเธอก็บอกให้ลูกทั้งสองคนรอที่นี่ก่อนเดี๋ยวเธอไปหารถมาเองโนอาก็ถามว่าแม่จะพาเราสองคนไปที่ไหนหรือว่าจะพาไปที่ศูนย์วิจัยที่นี่ดีไหมจิวก็บอกว่าไม่เอาอะถ้าไปที่นั่นเราไม่ปลอดภัยแน่โนอาก็ไม่เข้าใจแล้วมันจะมีที่ไหนปลอดภัยอีกแล้วดูสภาพทุกคนตอนนี้ดิถ้าเกิดพวกเขาคลั่งแล้วไม่ฆ่ากันเองสุดท้ายยังไงพวกเราก็ต้องอดนอนจนตายอยู่ดีถ้าเกิดว่าเราสองคนตายแล้วมีน้องคนเดียวที่รอดรับรองว่าน้องอยู่ได้ไม่ถึง1อาทิตย์ยังไงน้องก็ต้องตายแน่ๆโนอาก็คิดว่าทางรอดทางเดียวของเราก็คือศูนย์วิจัยทีนี้จิวก็เลยยอมพาทั้งสองคนไปที่นั่นแต่ว่าก่อนอื่นเธอก็ต้องหารถมาให้ได้ก่อนทีนี้จิวก็เลยไปที่อู่รถที่เธอรู้จักพอเดินเข้ามาข้างในจิวก็คอยทดสอบสมองของตัวเองไปด้วยเธอก็ลองจำเบอร์โทรดูแล้วก็ลองเขียนตัวเลขขึ้นมาพอเขียนเสร็จแล้วเอามาเทียบกันเบอร์มันก็ไม่ตรงกันเลยซึ่งตอนนี้สมองของจิวเองก็เริ่มเบลอแล้วเหมือนกันเพราะงั้นเธอก็ต้องรีบหารถแล้วก็รีบพาลูกของเธอไปที่ศูนย์วิจัยแต่พอเดินเข้ามาข้างในก็เห็นว่าเจ้าของอู่เพื่อนของเธอโดนกระทืบเละไปแล้วแล้วมันก็มีโจรสองคนที่อยู่ที่นี่พอดีแล้วขนาดโดนกระทืบเละขนาดนี้เจ้าของอู่เขาก็ยังไม่หลับเลยแล้วพอจิวเห็นว่าไอ้สองคนนี้มันขับรถออกไป เธอก็รีบไปเอารถอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่ขับรถมารับลูกจากนั้นทั้ง3คนก็รีบขับรถไปทางศูนย์วิจัยและระหว่างที่ขับรถทั้งจิวกับโนอาทั้งสองคนก็ไม่หลับเหมือนเดิมคนที่หลับได้ตอนนี้ก็ยังมีแค่มาทิลด้าคนเดียวและระหว่างที่ขับรถมาเรื่อยๆระหว่างทางจิวก็เห็นรถคันหนึ่งที่จอดอยู่พอเธอเดินเข้ามาดูมันก็เป็นไอ้โจรสองคนก่อนหน้านี้ที่บุกเข้ามาที่อู่แต่ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะโดนยิงจนเกือบตายทีนี้เธอก็เลยได้ปืนมากระบอกหนึ่งแล้วพอจิวขับรถมาอีกสักพักหนึ่งระหว่างทางเธอก็เห็นว่ามีคนมายืนแก้ผ้ากลางถนนเต็มไปหมดคนพวกนี้ก็เอาแต่ยืนมองอะไรบางอย่างแล้วพอจิวขับรถมาถึงเมืองเธอก็บอกให้โนอาไปที่ห้องสมุดและช่วยหาแผนที่ให้หน่อยจากนั้นเธอก็มาสอนมาทิลด้าใช้ปืนเพราะจิวเองตอนนี้ก็รู้ตัวว่ายังไงเธอก็ต้องตายแน่ๆเธอก็พยายามสอนมาทิลด้าให้ป้องกันตัวเอาไว้แต่ว่ามาทิลด้าเธอก็ไม่อยากยุ่งกับปืนทีนี้จิวก็เลยสาธิตการยิงให้ดูแล้วพอจิวยิงปืนโนอาเขาก็เดินมาบอกว่านี่แม่ยิงปืนมาทางเขาทำไมจิวก็ตะคอกใส่ลูกว่าเธอบอกให้รออยู่ที่รถไม่ใช่เหรอไม่ใช่แล้วแม่แม่เป็นคนบอกให้เขามาหาแผนที่เองจิวก็เริ่มรู้แล้วว่าตอนนี้ความจำของเธอมันเริ่มผิดไปจากเดิมเพราะว่าจิวกับโนอาทั้งสองคนก็ไม่ได้นอนมา4วันแล้วด้วยขนาดทั้งสองคนช่วยกันดูแผนที่ก็ยังดูตัวเลขผิดๆถูกๆเลยโนอาเขาก็ดูว่าศูนย์น่าจะห่างไป 1,500 ไมล์จากที่นี่จิวก็ลองดูอีกทีเธอก็บอกว่าน่าจะแค่150นะและส่วนมาทิลดาที่ยังนอนอยู่ในรถกลุ่มนักโทษพวกนี้พวกเขาก็เดินมาทางนี้พอดีแล้วมันก็มีนักโทษคนหนึ่งที่ขโมยรถของจิวไปแล้วพอเธอจะวิ่งตามมันก็ไม่ทันละจากนั้นพวกนักโทษที่เหลืออยู่ที่นี่ก็เดินมาหาจิวนักโทษคนนี้เขาก็บอกว่าเขาถูกใจหน้าตาของโนอามากพองั้นแค่ส่งเด็กคนนั้นมาให้เขาก็พอและส่วนเธอจะไปที่ไหนก็แล้วแต่เลยจิวเธอก็เลยยิงปืนขู่ไปทีหนึ่งแล้วพอยิงไปเท่านั้นแหละปืนแม่งมีอยู่ลูกเดียวอีกจิวก็บอกให้โนอารีบวิ่งเลยแล้วอยู่ๆนักโทษคนนี้เขาก็ขับรถมารับทั้งสองคนจิวกับโนอาทั้งสองคนก็รีบขึ้นรถมาก่อนแต่ว่าจิวก็ยังใช้ปืนขู่นักโทษคนนี้อยู่ดีนักโทษคนนี้เขาก็มีชื่อว่าดอทจิวก็ถามว่านักโทษออกมาจากคุกได้ยังไงดอทเองก็ไม่รู้เหมือนกันเขารู้แต่ว่าอยู่ๆผู้คุมก็หายไปหมดพวกเราก็แค่เปิดประตูแล้วก็เดินออกมาแค่นั้นระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่โนอาเขาก็ตะโกนบอกว่าให้ระวังข้างหน้าด้วยแล้วพอดอทเบรกรถกระทันหันเขาก็ใช้จังหวะนี้แย่งปืนมาอ๋อเอาไปเลยปืนมันไม่มีลูกแล้วก็ไม่บอกกูก็กลัวตั้งนานทีนี้ดอทเขาก็ยึดกุญแจรถเอาไว้แล้วเขาก็บอกให้ทุกคนช่วยไปหาน้ำมันกันมาก่อนตอนนี้น้ำมันรถมันใกล้หมดและส่วนจิวตอนนี้เธอก็ต้องคอยสอนมาทิลด้าทุกอย่างทั้งเรื่องวิธีการเอาตัวรอดหรือแม้กระทั่งเรื่องการลักน้ำแล้วพอได้น้ำมันมาเรียบร้อยดอทที่กำลังคุยกับโนอาอยู่เขาก็บอกว่าแม่นายนี่โหดดีเนาะโนอาก็บอกว่าเรากำลังหาทางรักษากันอยู่แต่ถ้าเกิดว่าพวกเรารักษากันไม่ได้มาทิลด้าเธอก็ต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้แล้วพอดอทรู้ว่าพวกของจิวกำลังหาทางรักษากันเขาก็เลยยังจะตามจิวไปด้วยแล้วพอขับรถรอบนี้จิวก็มาสอนให้มาทิลด้าขับรถให้เป็นแล้วพอขับรถมาสักพักหนึ่งเอาอีกแล้วเจอเรื่องแปลกๆแล้วไอ้กลุ่มคนที่ขวางถนนพวกนี้มันก็จับคนมาห้อยหัวเล่นทีนี้จิวเธอก็รีบมาขับรถเองแทนที่จะถอยหลังมาเธอก็ดันขับรถพุ่งไปชนอีกและกลุ่มคนที่อยู่แถวนี้พวกเขาก็เข้ามาทำร้ายพวกของจิวไอ้คนพวกนี้ก็พยายามดึงพวกของจิวลงมาจากรถแล้วกว่าจะหนีกันมาได้ทั้ง4คนก็เกือบตายทีนี้จิวเธอก็ต้องเป็นคนมาขับรถเองแล้วพอขับรถกันมาเรื่อยๆจิวเธอก็คิดว่าน่าจะมาถึงศูนย์วิจัยแล้วแต่ว่าจิวก็ไม่กล้าขับรถเข้าไปตรงๆเธอก็ขับรถห่างออกมาหน่อยและส่วนดอทเขาก็ถามว่าแน่ใจนะว่าจะไม่ให้เขาอยู่ด้วย จิวก็บอกว่าไม่เป็นไรดอทก็ไปตามทางของตัวเองเถอะจากนั้นจิวกับดอทก็แยกกันที่นี่และส่วนจิวก่อนที่จะเข้าไปที่ศูนย์วิจัยเธอก็บอกให้ลูกๆรออยู่ที่นี่ก่อนเดี๋ยวเธอจะเข้าไปเช็คเองว่าข้างในมันอันตรายไหมแล้วถ้าเกิดว่าแม่ไม่กลับมาเธอก็บอกให้มาทิวด้าอยู่ที่นี่ไปก่อนอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าข้างในบ้านหลังนี้มีน้ำและก็อาหารอยู่ถ้าเกิดว่ามาทิวด้ารอที่นี่จนครบ1อาทิตย์เธอก็คิดว่าใครก็ตามที่ไม่ได้นอนก็น่าจะตายกันหมดแล้วถ้าเป็นแบบนั้นลูกของเธอก็น่าจะปลอดภัยจากนั้นจิวเธอก็แอบเข้ามาที่ศูนย์วิจัยแล้วเธอก็ได้ยินทหารสองคนนี้คุยกันเรื่องรหัสผ่านประตูอันที่จริงทหารทั้งสองคนก็เริ่มจำเลขรหัสผ่านประตูไม่ได้เหมือนกันพวกเขาก็เลยคุยกันว่าน่าจะเป็นเลข246มั้งแล้วพอกดดูมันใช่ด้วยแล้วพอจิวได้ยินรหัสผ่านเธอก็ท่องเอาไว้เลย246แต่พอเดินมาถึงหน้าประตูเธอก็เกือบลืมจิวก็นึกอยู่สักพักหนึ่งเลยกว่าจะจำรหัสได้แล้วพอเข้ามาข้างในเธอก็ปลอมตัวเป็นนักวิจัยและคนที่อยู่ที่นี่แต่ละคนก็เริ่มมึนๆกันทุกคนจิวก็ถามว่าผู้หญิงที่นอนหลับได้เธออยู่ที่ไหนล่ะด้วยความที่นักวิจัยคนนี้เขาก็มึนๆเหมือนกันเขาก็เลยบอกว่าทางนั้นมั้งแล้วพอจิวเดินมาเธอก็เจอกับนักวิจัยอีกคนหนึ่งนักวิจัยคนนี้เธอก็ถามว่ามาเอาตัวอย่างเลือดเหรอจิวก็เลยบอกว่าใช่นักวิจัยคนนี้ก็ไม่ได้สนอะไรเธอก็บอกว่าไปเจาะเอาได้เลยแล้วพอจิวเดินมาหาหญิงชราคนนี้ที่นอนหลับได้เธอก็ถามว่านี่จะมาเจาะเลือดของเธอไปอีกแล้วเหรอดูสภาพแขนของเธอที่เนี่ยพรุนไปหมดละจิวก็เลยแอบบอกว่าเธอมาที่นี่เพื่อมาช่วยเธอก็บอกว่าเธอมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งแล้วเธอก็ต้องการใครสักคนที่มาดูแลลูกสาวเธอจิวก็บอกว่าขออีกแค่ไม่กี่วันเดี๋ยวทุกคนก็จะตายกันหมดผู้หญิงชราคนนี้ก็บอกว่าดูสภาพเธอที่เนี่ยจะช่วยใครได้อันที่จริงเธอต้องตายไปตั้งนานแล้วด้วยแต่ว่าหมอที่โรงพยาบาลก็ดันเก่งช่วยเธอกลับมาได้อีกและระหว่างที่คุยกันอยู่ดร.เมอร์ฟี่ก็เดินเข้ามาพอดีเธอก็ถามจิวว่าจิวมาทำอะไรที่นี่ก็เธอได้พิกัดมาจากไบอันก็เลยมาที่นี่ด็อกเตอร์ก็ถามว่าแล้วไบอันอยู่ที่ไหนอะจิวก็เลยโกหกไปว่าเราแยกกันสักพักหนึ่งละแล้วตอนนี้พวกคุณมีวิธีรักษากันหรือยังด็อกเตอร์ก็บอกว่ายังเลยนี่ก็ผ่านมา6วันแล้วด้วยตอนนี้ก็ทำได้แค่คิดค้นยากระตุ้นที่ทำให้พวกเรายังทำงานได้ต่อให้พวกเราจะมีสติก็จริงแต่ว่ามันก็ส่งผลให้ระบบประสาทของพวกเราเสียหายไปด้วยเมอร์ฟี่ก็แนะนำว่าไหนๆจิวก็มาที่นี่แล้วก็ไปเอายาก่อนดีกว่าอย่างน้อยเธอก็จะได้มีสติอยู่บ้างแล้วกลายเป็นว่าจิวเธอก็หมดหวังกับการรักษาไปเลยแล้วเธอก็รู้ตัวว่าอีกไม่นานทุกคนจะตายกันหมดเพราะว่าไม่ได้นอนและระหว่างที่เธอกำลังเศร้าอยู่อยู่ๆดอสมันก็ขับรถมาที่นี่แล้วก็ไม่ได้ขับมาแค่คนเดียวมันก็พาลูกของเธอทั้งสองคนมาด้วยพอจิวจะวิ่งไปช่วยเธอก็โดนจับไปอีกคนหนึ่งดอนมันก็พยายามบอกกับทหารว่าพวกเรามาช่วยและส่วนมาทิวดาที่เดินลงมาจากรถเธอก็บอกกับทุกคนว่าเธอนอนหลับได้แล้วกลายเป็นว่ามาทิวดาเธอก็โดนจับมาทดลองอีกคนหนึ่งและก่อนที่จะทดลองมาทิวดาเธอก็ถามนักวิจัยว่าลิงตัวนี้มันยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมซึ่งลิงตัวนี้มันก็ถูกเปิดกระโหลกออกมาแล้วสาเหตุที่ต้องทำก็เพราะว่าพวกเขาก็อยากรู้ว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้นอนไม่หลับแล้วลิงมันก็เป็นสัตว์ที่ใกล้เคียงกับมนุษย์ที่สุดพวกเขาก็เลยต้องจับลิงมาทดลองอะไรแบบนี้ขนาดพวกเขาให้ลิงดมยาสลบมันก็ยังไม่หลับหรือกระทั่งการที่เปิดกระโหลกของลิงออกมาทั้งหมดก็เพื่อลดความดันในสมองและดึงน้ำไขสันหลังออกมาแต่ถึงทำขนาดนี้ลิงก็ยังไม่หลับอยู่ดีแล้วนี่มันก็เป็นวิธีสุดท้ายแล้วด้วยที่เราคิดออกจากนั้นนักวิจัยก็ลองให้มาทิวดาดมยาสลบดูบ้างดมแค่แป๊บเดียวมาทิวดาเธอก็หลับไปเลยทีนี้ก็ชัดเจนแล้วว่ามาทิวดาไม่เหมือนคนอื่นเพราะฉะนั้นต้องหาคำตอบจากเธอให้ได้ว่าเธอหลับได้ยังไง และส่วนจิลที่โดนจับมาไว้ในห้องนี้ตอนนี้เธอเองก็เริ่มคุยไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วเมอร์ฟี่ก็เดินมาถามอย่างหนึ่งเธอก็ตอบอีกอย่างหนึ่งแล้วพอจิลถามกลับเมอร์ฟี่เธอก็ตอบอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ก็เรียกได้ว่าทั้งศูนย์วิจัยก็หนักกันทุกคนและส่วนดอสจากที่พวกเขาตรวจสอบประวัติมาพวกเขาก็รู้ว่าดอสเคยเป็นช่างไฟมาก่อนทางศูนย์วิจัยพวกเขาก็เลยชวนดอสมาทำงานด้วยทางด้านมาทิวดาเองที่อยู่ในด้านการเตรียมการทดลองเธอก็รู้สึกว่าคนแก่คนนี้น่าจะหยุดหายใจไปละแพทย์กับเมอร์ฟี่ก็เลยรีบปั๊มหัวใจของเธอกลับมาแต่สุดท้ายผู้หญิงชราคนนี้ก็ตายอยู่ดีและส่วนพยาบาลคนนี้ก็บอกว่าเป็นเพราะแมงมุมไงที่นี่มีแมงมุมเยอะมากเธอก็เลยตายแต่ละคนตอนนี้ไปไกลแล้วเมอร์ฟี่เธอก็เลยสั่งว่างั้นก็ไปเอาตัวโนอามาแทนอย่างน้อยก็ลองเทียบดูว่าสองพี่น้องคู่นี้มีอะไรต่างกันบ้างทางด้านจิลเองเธอก็เห็นภาพหลอนของโนอาที่พุ่งเข้ามาทำร้ายเธอซึ่งความจริงโนอาตอนนี้เขาก็ยังนั่งอยู่ข้างๆอยู่เลยและส่วนทหารที่อยู่ด้านนอกตอนนี้พวกเขาก็เริ่มหลอนไปเองทุกคนก็คิดว่ามีคนมาโจมตีเพราะว่าไอ้ลูกสนอันนี้มันตกลงมาทุกคนก็เลยเอาปืนมาไล่ยิงมั่วๆและไม่ใช่แค่ยิงมั่วๆยิงกันเองก็มีแต่ละคนก็เริ่มหลอนกันไปหมดคิดว่าทุกคนเป็นศัตรูพวกนักวิจัยเองพวกเขาก็โดนยิงไปด้วยและโนอาที่ถูกพาตัวออกมาเขาเองก็กำลังจะโดนยิงเหมือนกันดอสก็พยายามมาห้ามทหารคนนี้เอาไว้พอทหารคนนี้ได้สติเขาก็คิดขึ้นมาได้ทั้งหมดเป็นเพราะมึงใช่ไหมที่บอกให้กูฆ่ามันทหารคนนี้เขาก็เลยพุ่งมาต่อยกับดอสแทนและส่วนจิลที่หนีออกมาจากห้องนี้ได้เธอก็พยายามเดินไปหามาทิวดาทางด้านเมอร์ฟี่เองเธอก็บอกให้หมอฉีดยาให้เธอเพิ่มหน่อยมาทิวดาก็พยายามตะโกนห้ามแต่ว่าก็ไม่ฟังเลยแล้วพอจิลเดินมาถึงห้องนี้ดรเมอร์ฟี่อยู่ๆเธอก็มีอาการแปลกๆมาทิวดาเธอก็บอกว่าเมื่อกี้คุณไม่ได้ไล่อากาศออกจากเข็มก่อนถ้าฉีดเข้าไปโดยที่ยังมีอากาศอยู่ในเข็มฉีดยาคุณก็จะตายได้เลยและพอจิลช่วยมาทิวดาออกมาได้ด้วยความที่ตอนนี้มีมาทิวดาคนเดียวที่ยังมีสติครบถ้วนเธอก็พยายามไปตามตัวโนอามากับเธอและส่วนโนอาตอนนี้เขาก็กำลังแกะสายไฟอยู่เพราะคิดว่าเป็นปลาแล้วก็เรียบร้อยโดนไฟช็อตคว่ำเลยมาทิวดาก็เลยรีบวิ่งไปเอาเครื่องปั๊มหัวใจมาช่วยพี่ชายของเธอแล้วพอมาทิวดาได้เครื่องปั๊มหัวใจมาจิลก็รีบเอาเครื่องปั๊มหัวใจอันนี้มาช่วยโนอามาทิวดาก็พยายามบอกแม่ถอยห่างออกมาก่อนไม่งั้นจะโดนไฟดูดไปด้วยด้วยความที่ไม่มีสติอะไรและจิลก็เปิดเครื่องเลยแล้วก็เรียบร้อยโดนช็อตทุกคนจากนั้นพอถึงเช้าใครที่หลับอยู่ก็แสดงว่าตายทุกคนและส่วนใครที่ไม่ไหวก็ทำได้แค่ลืมตาแล้วก็นอนอยู่เฉยๆแบบนั้นแล้วพอมาทิวดาฟื้นขึ้นมาเธอก็รีบไปปลุกพี่ชายของเธอจากนั้นโนอาเองเขาก็ตื่นขึ้นมาเหมือนกันโนอาก็บอกกับทุกคนว่าเขาหลับและเขาก็ฝันด้วยถึงจิวจะยังมึนๆเธอก็ยังดีใจได้ที่ลูกของเธอปลอดภัยและพอมาทิวดามองไปที่เครื่องปั๊มหัวใจเธอก็คิดอะไรออกเธอก็เดินมาบอกกับโนอาว่าตอนที่พี่โดนไฟดูดหัวใจของพี่หยุดเต้นแล้วพี่ก็กลับมาได้เพราะเครื่องปั๊มหัวใจมันก็เหมือนกับตอนที่เธอจมน้ำแล้วตำรวจสองคนนั้นมาช่วยเธอเอาไว้ตอนนั้นมาทิวดาเธอก็คิดว่าเธอน่าจะตายไปแล้วเหมือนกันมาทิวดากับโนอาทั้งสองคนก็เลยคิดว่าถ้าอยากให้แม่รอดงั้นแม่ก็ต้องตายด้วยจากนั้นทั้งสองคนก็พาแม่ลงไปที่แม่น้ำแล้วพอทั้งสองคนเห็นว่าแม่นิ่งไปแล้วโนอาก็พยายามปั๊มหัวใจของจิวให้กลับมาและทุกคนก็ได้ยินเสียงหายใจอีกครั้งหนึ่งของจิวและเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามมากดให้หน่อยแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่โดเนทกันเข้ามาด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ